สี่ ไอเดียปลูกต้นไม้ในบ้าน ช่วยฟอกอากาศได้ดี หนึ่ง ห้องรับแขก ต้นเฟิร์นบอสตัน และต้นมอนสเตอร่า เป็นต้นไม้ที่ใช้ดูดซับสารพิษ หรือฝุ่นเข้ามาในตัวบ้าน รวมถึงสารพิษจากสารเคลือบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ สามารถปลูกได้ในที่ร่ม แต่ต้องการให้มีแสงแดดส่องถึงรำไรจนถึงมาก ดูแลรักษาได้ง่าย และมีความสวยงามใช้ตกแต่งห้องรับแขกได้เป็นอย่างดีค่ะ สอง ห้องครัว ต้นบีโกเนีย และต้น Swedish ivy เป็นต้นไม้ที่เหมาะกับการปลูกในห้องครัว ทนต่อความร้อน และความชื้นจากห้องครัวได้ดี ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ดูแลรักษาได้ง่าย และยังสามารถดูดซับเชื้อราในอากาศได้อีกด้วยค่ะ สาม ห้องนอน ต้นทิวแลนเซียและต้นไอวี่ เหมาะกับการปลูกในห้องนอน เพราะสามารถคายออกซิเจนได้ในเวลากลางคืน ควรปลูกให้โดนแสงแดดแบบรำไร หรือแดดจัดในบางช่วงเวลา และมีอากาศปลอดโปร่ง สี่ ห้องน้ำ ต้นพลูด่างและต้นลิ้นมังกร เหมาะกับการปลูกในห้องน้ำ เพราะเป็นต้นไม้ที่เติบโตได้ดีในสถานที่ที่มีความชื้นมาก และไม่ค่อยมีแดดส่องถึง สามารถฟอกอากาศได้ดี และต้องการแสงแดดรำไร แค่เลือกปลูกต้นไม้ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพของห้อง แค่นี้ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้ห้องน่าอยู่ขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ แนะนำบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ พื้นที่เยอะคุ้มที่สุดในคลองแปด ไหนใครสนใจ คอมเมนต์บอกหน่อย